ถ้าแข็งไปมันก็จะโดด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 อย่างงี้ไง ผมขี่กันไวเว้ยเด็กพวกนี้โอ้มันหายไปแล้วเว้ยหกห้าศูนย์อาสองห้าศูนย์อา หรือไม่รู้ชื่อน้องเขาสักคนเลยนะ คุยกันเหมือนรู้จักกันมานานไปแล้วเว้ยไปก่อนเร็วเร็ว เจอแล้วอยู่นี่เอง เฮ้ยสองห้าศูนย์ นี่นี่ตัวนี้หกห้าศูนย์อา ตัวตั้งตัวตีของเราในคลิปนี้นะครับ ไปดูดิ เป็นจังได ขี่ขวาเลยนะไม่ต้องไปขี่ซ้าย หลุมมันเยอะ ผมว่าน้องเขากำลังพูดอะไรอยู่สักอย่าง เหมือนผมนี่แหละใช่ไหมเออพูดไปเรื่อยมันไปขี่เท่าไหร่มันโอ้ยขี่ร้อยสามร้อยสี่เลยนะ ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว ถ่ายให้น้องมันเออดูตัวเองรอๆเลยเออ เออเออ ไปน้องพี่ไปแล้ว
ตอนนี้ก็ S พันนำไปแล้วนะฮะตอนนี้
เอาแล้วกูนำแล้วกูจะถ่ายใครเนี่ย เออ จะรอก่อนจะรอจะรอแซงก่อน
เจอ S พันผ่อนคันเร่งให้ผมแซงขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวรอน้องเขาแซงก่อนเราจะถ่ายให้น้องเขาบ้างนะ เดี๋ยวคลิปจะเหงาดิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผมก็สูงแล้ว เฮ้ยมันเอาเรื่องกันเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตามไม่ทันเลยว่ะเฮ้ย ไอ้เรื่องของจริงว่ะ จัดเลนเขาแล้วลูก โอ้พี่พี่พี่เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ป๊าด ไปน้อง โอ้แม่งยังหล่อดูดิ นะแล้วตัวคนกับรถก็ดูสมส่วนกันพอดีเลยนะ หล่อจริง ดูดูขี่ใกล้ๆ เฮ้ยเฮ้ยมันขี่เร็วอ่ะมันจะหนีกูไปไหน รอกูด้วย ไม่ขี่ถ่ายให้เลยเออดูดิ ไปแล้วครับลูก ออกไปก่อน เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เอาวะเอาวะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาไปโอ้ยมันโคตรมุดอ่ะดูดิดูดิอุ้ย โอ้ยวันนี้รถเยอะจริงนะเนี่ย ไปแล้วน้องพี่ไปแล้วนะ ทักทายเขาหน่อย อ๋อ X Max T Max X Max X Max โอ้ โอ้ลูกระนาดไป โอ้ยรถเยอะรถเยอะ เบาเฮ้ยเบาเฮ้ยเดี๋ยว มาแล้วไอ้ตัวแตกตัวแตกมาแล้ว ปาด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 ชนยุบเลยนะพี่ชนยุบเลยนะ แบรนด์เดียวกันก็ชนมึงนะบอกเลย อุ้ยน้องขี่กันเร็วมากเลยนะร้อยสามร้อยสี่ ร้อยสี่ขี่ร้อยสี่ร้อยห้าดู แม่งเราแก่แล้วขี่ตามเด็กๆตามเด็กไม่ทันเลย กูน้องไม่ขี่ร้อยห้าดูร้อยหกอ่ะ เย็ดแปด โอ้ร้อยหกร้อยเจ็ดเลยนะน้องไม่ขี่อ่ะ ดูดิ ร้อยเจ็ดยังตามอยู่เลยดูดิ เฮ้ยนี่มันขี่เร็วเฮ้ยมันพัดแล้ว
ไปแล้ว
มันบอกแล้วบอกแล้ว เฮ้ยเด็กคนนี้มันเอาเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
แม่งโหดแม่งโหด
เอาแล้วฉลามเปิดเกมแล้ว